ช่วยอธิบายเรื่องที่ดินเป็นความรู้ให้ FC หน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องจอนนี่ <coughs> นะครับนะเรื่องจอนนี่นะฮะก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในความสนใจของประชาชนเนื่องจากจอนนี่เขามี FC เยอะ น่าจะประมาณสัก5 ล้านนะครับประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนดังอย่างคุณจอนนี่เนี่ย เวลาเขาทำอะไรเนี่ยนะสื่อก็ให้ความสนใจเพราะว่ามีผู้ติดตามเยอะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับมีประมาณ5 ล้านมั้ง นะ ถ้าจำผิดต้องขอโทษคุณจอนนี่นะก็เป็นตำรวจ นะที่มี FC เยอะนะครับนะ FC เยอะนะครับเข้าใจนะ พอมี FC เยอะพอเขาจะทำอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็เป็นที่สนใจเพราะว่า FC เขาเยอะไง นะครับนะเพราะนั้นเรื่องของเขาเนี่ย นะครับจะผิดจะถูกเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ใช่ศาลที่จะไปตัดสินเขา นะครับแต่ผมจะพูดถึงประโยชน์ นะครับ ประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้จาก
ก็เป็นตำรวจ
นะครับ นะครับ นะผมจะ พูดถึงประโยชน์ที่ได้จากคดีของคุณจอนนี่ ที่เขาโดน กระทรวงอะไรเนี่ยนะไอ้พมเนี่ยนะฮะ นะครับเรียกยากเหลือเกินเนี่ยโดน นะครับ กระทรวงพมเนี่ย <coughs> นะครับนะครับไอ้เขาเรียกอะไรกรมพัฒนาสังคมอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะไปแจ้งความไปอะไรเนี่ยนะฮะว่าเขาบุกรุกที่ นะครับก็คือบุกรุกที่ของนิคมซึ่งการไว้เป็น ป่าไม้ส่วนกลาง นะครับก็นะโดยเขา ทางกรมเนี่ยเขามองว่ามันน่าจะผิดกฎหมาย นะครับนะส่วนคุณจอนนี่ก็ต่อสู้ว่า เขาก็ทำการโดยสุจริตได้ที่ดินมาโดยสุจริต นะชาวบ้านแถวนั้นก็เยอะแยะมากมายจะเป็นรังแกพวกเขารังแกชาวบ้านหรือไม่ เขาก็มานะครับต่อสู้เพื่อชาวบ้านไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองก็ยอมที่จะรื้อถอนหากต้องทำผิดนะครับแล้วก็ไปแจ้งความกลับ อธิบดีและเจ้าหน้าที่ที่ไปแจ้งความเขานะหลักๆก็คือประมาณนี้ นะเมื่อวานนี้ช่วงเช้าเขาก็ไปที่ไหนล่ะไปปปช.ไปดำเนินคดีอธิบดี157ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทำนองว่าเลือกปฏิบัติกลั่นแกล้งเขาอะไรทำนองนั้นที่ติดตามข่าว พอช่วงเที่ยงครึ่งไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีอธิบดีไปออกด้วย นะแรกๆก็ดูแข็งขันนะตอนหลังก็หักมุมดูเบาลงเหมือนไม่อยากจะดำเนินคดี นะเหมือนไม่อยากจะดำเนินคดีอะไรกับอธิบดีแล้วฟังแล้วเข้าใจแล้วจะหาทางออกร่วมกันนะครับนะถ้าผิดก็ยอมรับผิดนะครับแล้วก็ยอมรื้อถอน นะครับแต่ก็อยากให้ชาวบ้านได้โฉนด นะครับจาก ไอ้นิคมสร้างตนเองนี่แหละหลักๆประมาณนี้ ผมก็ดูรายการโหนกระแสนะครับแต่ไม่ได้ดูหมดนะฮะเพราะไม่มีเวลางานเยอะก็ดูบางส่วนดูที่เขาตัดคลิปมา คืออย่างนี้ จอนนี่จะผิดหรือถูกเนี่ยผมขออนุญาตไม่วิพากษ์วิจารณ์ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาล นะครับให้ศาลตัดสินเองว่าใครผิดใครถูกผมจะไม่ทำหน้าที่เป็นศาลเตี้ยแต่ผมจะเอาเคสเนี้ยมาศึกษาหาความรู้และให้ความรู้กับประชาชน นะครับที่ชอบเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่มีโฉนดภบท5สปก นะภาษีดอกหญ้า นะครับสค1นค1นค3หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือ บุกรุกป่าสงวนป่าไม้ เขตอุทยานต่างๆเนี่ยจะให้ความรู้ อยากจะให้ความรู้นะ โดยขอเอาประโยชน์ที่ได้จากคดีคุณจรนี่เพราะคุณจรนี่เป็นคนดัง พอแกออกมาทำอะไรปุ๊บเรื่องมันใหญ่มันโตประชาชนได้ความรู้จากเคสนี้ รายการโหนกระแสเขาก็นำเสนอดีรายการคุณภาคภูมิช่องไทยรัฐก็นำเสนอดีเราได้ความรู้ ได้ความรู้จากคุณจรนี่และได้ความรู้จากท่านอธิบดี ไอ้กรมที่ว่าเนี่ยเขาเรียกอะไรกรมอะไรพัฒนาสังคมหรืออะไรนะครับนะครับเราได้ความรู้คืออย่างนี้ประโยชน์ที่ได้จากคดีคุณจรนี่คือหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปซื้อที่ นะครับอย่าไปซื้อที่ในป่าสงวน อย่าไปซื้อที่ดินในป่าไม้ภูเขาเหล่ากาทั้งหลาย นะอย่าไปซื้ออย่าไปยุ่งกับที่สปก.อย่าไปยุ่งกับที่ดินที่มีภบท5ซึ่งภบท5เป็นหลักฐานการจ่ายภาษีเท่านั้นเนี่ยที่เขาเรียกภาษีดอกหญ้า นะอย่าไปซื้อที่ดินในเขตนิคม นะครับอันนี้คือข้อดีที่เราได้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ นะฮะสักครู่นะ สักครู่นะครับการซื้อขายที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเอง นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ครับ คือเราได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คืออย่าไปซื้อ เพราะที่ดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปก.ป่าสงวนนะครับหรือว่าเขตอนุรักษ์เขตอุทยาน นะครับเขตนิคมสร้างตนเอง นะครับ นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะคดีของคุณจรนี่เราได้ประโยชน์คืออย่าไปยุ่งเกี่ยว ถึงแม้มันจะมีราคาถูก อย่าไปยุ่งเกี่ยว พอไปยุ่งเกี่ยวแล้วมันก็จะเกิดกรณีเหมือนคุณจรนี่เนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับว่าเนี่ยมันก็วุ่นวาย คุณจรนี่แกก็รวยอยู่แล้วรวยมหาศาลนะมีธุรกิจมากมายก่ายกองนะครับเยอะแยะมากมายดูจากข่าวเนี่ยแกร่ำรวยแต่ไม่รู้รวยจริงหรือเปล่าอะไรไม่รู้แต่ว่าร่ำรวยมหาศาลแล้วอย่าไปยุ่งกับที่ดินพวกนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ความรู้เพราะการเข้าไปยุ่งเนี่ย นะครับมันมีความเสี่ยงทางกฎหมายอย่างคุณกรณีจอนนี่ท่านอธิบดีบอกว่าอะไรหนึ่งไม่ได้เป็นสมาชิก ของอะไรนิคมสร้างตนเอง สอง นะที่ดินดังกล่าวอยู่ในเขตที่เขากันไว้เป็นเขตป่าไม้ส่วนกลาง นะครับมันเขตป่าไม้ก็เข้าจะไปปลูกสร้างไปครอบครองไปทำประโยชน์ไม่ได้สาม ไม่เคยมีการขออนุญาต จากกรม นะครับนะจากกรมไม่เคยมี การขออนุญาตจากกรม นะครับเนี่ยนะฮะ และไม่เคยมีการออกเอกสารนค.1ให้เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ได้ และก็ไม่มีการออกเอกสารนค.3นะว่า ทำประโยชน์มาแล้วครบ5ปีและยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกโฉนด นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย นะอย่างกรณีของคุณจอห์นนี่เนี่ยท่านอธิบดีก็บอกว่าเขายังไม่ได้เป็นสมาชิก นะเขาไม่เคยได้รับอนุญาตจากกรม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไง เท่ากับว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด นะไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดเข้าใจนะครับ พอไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะครอบครองจะใช้ประโยชน์ ท่านอธิบดีพูดชัด นะฮะ ส่วนการกระทำของคุณจอห์นนี่จะมีความผิดหรือไม่อันนี้ผมไม่วิจารณ์นะเพราะว่าเรามาให้ความรู้ทางกฎหมายเราไม่ใช่ไปพิพากษาว่าเขาทำผิด เพราะฉะนั้น พอมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายแล้วเนี่ย นะมันก็คือการกระทำที่ท่านอธิบดีบอกมันก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ไม่ได้เป็นสมาชิกและต่อมาท่านอธิบดีบอกการจะเป็นสมาชิกของ นิคมสร้างตนเองเนี่ยหนึ่งต้องเป็นคนประเภทชาวบ้าน ยากจน นะแล้วก็เจตนารมณ์ของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนิคมสร้างตนเองคืออะไรครับการเกษตรและปศุสัตว์มีสองอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นสมาชิกของการนิคมเนี่ยที่อุบลราชธานีตามที่เป็นข่าวได้ฟังท่านอธิบดีพูดแล้วผมขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านด้วยความเคารพพี่น้องทั้งหลาย ก็คือหนึ่งต้องยากจน นะครับยากจนไม่มีที่ทำกิน นะหรือมีที่ดินก็น้อย นะจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐยากจน นะครับนะแล้วก็เป็นเกษตรกรแล้วก็ปศุสัตว์ก็คือปลูกข้าวทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรพวกนี้ เลี้ยงควายอ่ะ เลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้ นะครับ นะก็คือหนึ่งต้องยากจนแล้วก็เดือดร้อนจำเป็นต้องพึ่งรัฐอ่ะ นะ ก็เลยต้องเอามาที่ดินของรัฐไปทำประโยชน์ นะครับ คราวนี้ถ้า ผู้ดำเนินรายการนะอย่างคุณหนุ่มกรรชัยก็ถามชัดนะแล้วไอ้ทำรีสอร์ทเนี่ยมันใช่การเกษตรไหมมันไม่ใช่ การทำรีสอร์ทมันคือการอะไรการทำธุรกิจที่มุ่งการค้าหากำไร การเกษตรก็ปลูกข้าวปลูกอะไรต่างๆเนี่ยปลูกมันปลูกกล้วยปลูกอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเกษตร ปศุสัตว์ก็เลี้ยงควาย นะครับนะก็ปรากฏว่าคุณจอห์นนี่ก็ไม่ได้ทำการเกษตรสวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.สมพรนะครับท่านทนายความแวะมาเยี่ยมขอบคุณครับครับพี่ครับ เพราะฉะนั้นกรณีของคุณจอห์นนี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ลักษณะตามที่กฎหมายกำหนดฟังจากอธิบดีพูดนะว่าหนึ่งไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้เป็นคนยากจนเพราะคุณจอนนี่เป็นคนรวย นะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพราะแกก็บอกเราแกรวยนะครับก็มีโอ้โหธุรกิจเยอะ โอ้โหสารพัดเลยสถานมีอะไรร้านอาหารรีสอร์ท นะธุรกิจเพลงอะไรโอ้โหเยอะแยะผมดูนะเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ย นะฟังจากที่ท่านอธิบดีพูดแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณจอนนี่เนี่ยจะมีคุณสมบัติไหม นะครับฟังแล้วเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็แล้วแต่ถ้าจะไปยุ่งกับที่ป่าสงวนสปก.พบท. 5นิคมสร้างตนเอง ก็ระวัง เนี่ยดูจากกรณีคุณจอนนี่เนี่ยได้ประโยชน์มากประชาชนได้ประโยชน์ต้องกราบขอบคุณคุณจอนนี่เลยนะทำเรื่องนี้ให้ใหญ่โตมโหฬารเลยจนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศรู้เลยว่าอ๋อที่ดินนิคมสร้างตนเองนี่เอาไปทำธุรกิจทำรีสอร์ททำร้านอาหารไม่ได้มันไม่ใช่การเกษตร นะไม่ใช่การทำไร่ไถนาไม่ใช่ปศุสัตว์ไม่ใช่การเลี้ยงควาย นะไม่ใช่เลี้ยงควายพูดง่าย นะครับเพราะนั้นก็ คุณจอนนี่ก็ต้องไปชี้แจงว่าจะเป็นสมาชิกได้ยังไงอันนี้ข้อแรกเพราะนั้นแล้วก็ไม่ใช่คนยากจนด้วยนะครับ เพราะนั้น เมื่อไม่ใช่สมาชิกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายส่วนจะผิดหรือถูกก็จอนนี่ก็มีทนายเกิดผลแล้ว นะครับเดี๋ยวทนายเกิดผลก็ไปสู้คดีกันเองอ่ะส่วนจะสู้ได้ไม่ได้ผมไม่มีความเห็นแล้วอันนี้ผมให้ความรู้ เรื่องต่อไป นะครับเรื่องต่อไปนะครับ กรณีของคุณจอนนี่ก็คือประเด็นเกี่ยวกับว่า คุณจอนนี่ไปแจ้งความอธิบดีและเจ้าหน้าที่ว่าแจ้งความเท็จ ว่าอะไรนะว่ากลั่นแกล้งเขา157คราวนี้การที่จะไปกล่าวหาใครว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมันต้องมีพยานหลักฐานนะ เพราะคุณจอนนี่ก็เป็นตำรวจเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็อยากจะให้ความรู้ว่าการจะไปแจ้งเราจะไปกล่าวหาอธิบดีเจ้าหน้าที่ กระทรวงพม.นะครับที่ไปแจ้งความเนี่ยว่าการแกล้งเราเนี่ยต้องมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ไปแจ้งความอาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นหรือเปล่าซึ่งมีโทษจำคุก5 ปีอันนี้ก็ฝากไว้ว่าถ้าเราจะไปแจ้งความใครเนี่ยต้องมีหลักฐานนะว่าเขากลั่นแกล้งเรานะต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานแล้ว ยิ่งอย่างคุณจอนนี่ก็มีทนายความเกิดผลด้วยเวลาจะไปแจ้งเนี่ยก็ต้องปรึกษาทนายแล้วพยานหลักฐานชัดเจนแล้วเขากลั่นแกล้งเรานะครับถ้ามีพยานหลักฐานกลั่นแกล้งเราเนี่ย เราก็สามารถไปดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานได้แต่ถ้าสมมตินะไม่มีหลักฐานไปกลั่นแกล้งอธิบดีเนี่ย แล้วไปแจ้งความว่าเขาผิด157เนี่ยอันนี้ก็อาจจะสวนมาได้อันนี้คือการให้ความรู้แต่สำหรับกรณีของคุณจอนนี่กับทนายเกิดผลเนี่ยผมไม่ทราบหรอกว่าเขามีหลักฐานอะไรที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านอธิบดีเนี่ย นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ความรู้แต่ไม่เกี่ยวกับคดีคุณจอนนี่แต่ว่าคดีจอนนี่มันทำให้เราได้ประโยชน์ นะครับเข้าใจนะครับ นะเพราะฉะนั้นจะไปแจ้งความว่าเอ้ยคนนี้กลั่นแกล้งเราเนี่ยต้องมีหลักฐาน นะครับเวลาไปแจ้งปปช.ปปช.ก็ถามว่าหลักฐานอยู่ไหน นะครับถ้าไม่มีหลักฐานไปแจ้งเขาโดยไม่มีหลักฐานอันนี้ก็ต้องเสียวๆหน่อยอันนี้ก็ฝากไว้นี่เป็นการให้ความรู้ส่วนกรณีของจอนนี่มีหลักฐานอะไรไม่ทราบและผมก็ไม่ได้บอกว่าจอนนี่แจ้งความเท็จหรืออะไรนะแต่กำลังอธิบายว่าคดีนี้มันได้ประโยชน์เยอะ นะครับ เรื่องต่อไปก็คือการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่คุณจอนนี่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ของเจ้าหน้าที่ถ้าวิจารณ์โดยสุจริตก็ไม่มีความผิด แต่ถ้าวิจารณ์ในลักษณะหมิ่นประมาทใส่ความใส่ร้ายในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอันนี้ก็อาจจะเป็นการหมิ่นประมาท นะและอาจจะมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ข้อมูลที่เราจะได้ความรู้ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณจอนนี่สุจริตหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงขึ้นอยู่กับเจตนา นะครับนี่คือการให้ความรู้นะคดีนี้ได้ความรู้เยอะ ผมต้องขอบคุณคุณจอนนี่นะครับว่าแกเป็นคนดังแกขยับซ้ายขยับขวานี่โอ้โหดังไปหมดเลย นะแค่โดน ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> อะไรรีสอร์ทแกเนี่ยโอ้โห นะโหนกระแสก็ต้องเล่นไทยรัฐก็ต้องเล่นช่องนั้นช่องนี้นักข่าวเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคดีนี้ แต่เราจะไม่ไปยุ่งคดีของเขา เราเอายกเคสมาแล้วก็ มาให้ความรู้กับรายการของอาจารย์เดย์อาจารย์เดย์เป็นคนตรงไปตรงมานะครับประเด็นต่อไป นะครับนะตอนนี้เขาพูดกันว่าเอ๊ะคุณจรนี่เอาชาวบ้านเป็นตัวประกันหรือไม่ นะครับเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยนะโดนไอ้กระทรวงพม.เนี่ยดำเนินคดี นะครับนะแต่ตัวเองอ้างประชาชนเป็นตัวประกันไหมเช่นอาจารย์โต้งพูดในรายการไทยรัฐ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะคืออย่างนี้ แนวทางของการต่อสู้คดีของคุณจรนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือที่ว่าหนึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าหนึ่งไม่ได้เป็นสมาชิก นะไม่ได้รับอนุญาตจากกรมนะแล้วไปสร้างรีสอร์ท ไม่เป็นไปตามกฎหมายของการนิคมนะเรื่องของนิคมสร้างตนเองเขาก็ต่อสู้โดยนะวิธีการต่อสู้ของเขานะเขาก็อ้างประชาชนข้างๆโอ้ยข้างๆนี่ก็ทำรีสอร์ท นะ ทำธุรกิจร้านอาหารอะไรต่างเยอะแยะมากมายเขาก็ทำตาม นะเขาไม่ใช่คนโง่ นะอยู่ดีๆจะไปทำในเรื่องที่ผิดกฎหมายนี่ผมสรุปเอาเองนะถ้าผิดก็ผมขออภัยคุณจรนี่ด้วยเขาแนวทางในการต่อสู้เหมือนทำนองว่า ถ้าเขาผิดชาวบ้านทั้งหมด500หลังคาเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องผิดไปด้วยก็นะเป็นการต่อสู้ก็ที่น่าสนใจ ใครจะเอาไปใช้บ้างก็ได้นะ ซึ่งอาจารย์โต้งใช้คำว่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน ซึ่งจะเป็นหรือไม่อันนี้ผมไม่มีความเห็นแล้วแต่ผมดูแล้วก็วิธีการต่อสู้เขาก็ใช้ได้นะ แต่คราวนี้ หลักกฎหมายเนี่ยสมมุติว่าเราเนี่ย บุกรุกที่ของการนิคม เราทำผิดกฎหมายสมมตินะไม่เกี่ยวกับจอนนี่นะสมมติว่าเราทำผิด ข้างๆก็ทำผิดด้วยแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินคดีกับไอ้คนข้างๆดำเนินคดีกับเราถามว่าเรารอดไหมไม่รอดครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับจอนนี่หมายถึงเราสมมติว่าผมเนี่ยบุกรุกเข้าไปทำรีสอร์ทคล้ายๆคุณจอนนี่อย่างเงี้ยในที่การนิคมเนี่ยแล้วผมทำผิดแต่ผมบอกว่าเฮ้ยข้างๆก็ทำผิดด้วย นะบอกเจ้าที่ของนิคมคุณก็ไปจับเขาสิ มาจับผมทำไมอ่ะแล้วผมจะรอดไหมไม่รอดครับ ไม่รอดแต่มันอาจจะ เป็นการสร้างความกดดันว่าโอ้ยถ้าคุณจับผมนะคุณต้องจับหมดเลยเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย500หลังเนี่ยชาวบ้านคุณต้องจับไปด้วยมันก็ใช้ หลักรัฐศาสตร์ นะครับในการที่จะไปกดดันเจ้าที่อย่านะอย่านะอย่านะอะไรเงี้ยอย่านะอย่านะ นะครับเนี่ยที่อาจารย์โต้งอ่ะเขาพูดในรายการคุณภาคภูมิว่าเหมือนกับเอาตัวเอาอะไรก็เรียกอะไรเอาประชาชนเป็นตัวประกันหรือเปล่าอันนั้นผมไม่ทราบแต่ผมเห็นว่า ไอ้สิ่งที่เราได้ประโยชน์จากคดีนี้เราเอามาให้ความรู้กับประชาชนมันก็เป็นแนวทางการต่อสู้แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปบุกรุกที่การนิคมไปทำรีสอร์ทแล้วเนี่ย สมมุติว่ามันผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริง เราก็ไม่รอดอยู่ดีแหละ นะครับเราไม่รอดอยู่ดีอันนี้คือการให้ความรู้แต่การเอาคนข้างๆประชาชนมาเป็นตัวประกันหรือว่าเป็นข้ออ้างในการต่อสู้คดีเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการต่อสู้ในแนวรัฐศาสตร์ถ้าในแง่กฎหมายเนี่ย มันอาจจะต่อสู้ยากสักหน่อยอันนี้คือการให้ความรู้เพราะฉะนั้นรายการจารย์เดย์เป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นคนดังๆเวลามีเรื่องมีราวเนี่ยมันเกิดคดีอะไรเยอะแยะมากมายนะคนดังๆอย่างคุณจอนนี่ มันทำให้เราได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองว่าคุณจอนนี่ผิดหรือถูกเลยเอาเป็นว่าเราดูแล้วเนี่ยดูจอนนี่แล้วเนี่ย ย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ว่าเราอย่าไปยุ่งกับที่ดินสปก.อย่าไปซื้อที่ดินที่มันไม่มีโฉนด อย่าไปซื้อที่ดินภปท.5อย่าไปซื้อที่ดิน เขตนิคมนี่คือสิ่งความรู้ที่พี่น้องประชาชนได้จากเคสจอนนี่ อันนี้อาจารย์เดย์คือจะให้ความรู้ นะครับผมได้รับโทรศัพท์จาก FC ที่เขาเป็นข้าราชการเป็นตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยจากพี่เดย์ให้ความรู้ นะครับ ที่การนิคมเนี่ยเป็นสำหรับคนยากจนทำเกษตรทำไร่ไถนาแล้วก็เลี้ยงควายอะไรต่างๆปศุสัตว์ไม่ได้ทำรีสอร์ท แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มันถูกตั้งคำถามว่า หน่วยงานราชการนักการเมืองปล่อยปละละเลยหรือเปล่า นะเพชรบูรณ์เขาค้ออะไรต่างๆเนี่ย เชียงใหม่ยอดเขายอดดอยเนี่ยกลายเป็นรีสอร์ทหมด นะมันไม่ใช่เจตนารมณ์ของกฎหมายมันคือพูดง่ายเอาที่หลวง นะคดีไอ้ที่การนิคมนี่ก็ที่ของหลวงทรัพย์สินของแผ่นดิน นะเอาไปทำธุรกิจไปทำรีสอร์ทอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคุณเจนนี่นะไอ้จอนนี่เนี่ย มันทำไม่ได้ นะ คุณจะครอบครองกี่วันกี่ปี คุณก็ไม่มีทางได้กรรมสิทธิ์หลักกฎหมายนะคุณจะไปเอาที่ภูเขาที่การนิคมที่ป่าไม้อุทยานที่สปก.ไปเป็นของตัวเองไม่ได้มันเป็นที่หลวง ที่หลวงคือทรัพย์สินของแผ่นดิน มีไว้เพื่อ สาธารณประโยชน์ของแผ่นดินหรือมีไว้เพื่อ การบริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นมันทำไม่ได้ครับ นะที่การนิคมจะทำรีสอร์ทไม่ได้ภูเขาก็ทำรีสอร์ทไม่ได้ป่าไม้ก็ทำรีสอร์ทไม่ได้แต่ทุกวันนี้ที่มันทำได้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีข้าราชการนักการเมืองบางคน ที่มันปล่อยปละที่มันละเลยเพราะฉะนั้นคดีของคุณจอนนี่เราได้ประโยชน์ จากการศึกษาคดีของเขา นะครับส่วนเขาจะมีความผิดหรือไม่ ผมไม่ใช่ศาลเตี้ยไม่มีหน้าที่ไปตัดสินอะไรเขา ก็ต้องรอให้คดีขึ้นศาล และผมเชื่อว่าคดีนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยไปต่อครับไม่จบครับ นะครับไม่จบเพราะอะไรเพราะคดีนี้พอมันดังมาแล้ว มีการแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาแล้วมันไม่จบมันก็ต้องมีการดำเนินคดีต่อไปสมมุติว่าทำผิด เท่าที่ผมศึกษากฎหมายแล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดมาในวงการกฎหมายก็คือหนึ่งก็ต้องรื้อถอน นะเพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เขาเรียกอะไรนิคมก็ต้องรื้อถอนก็ปัญหาว่าจะรื้อเองหรือจะถูกรื้ออันนี้ข้อแรกหลังจากนั้นก็มีการดำเนินคดีมีทั้งคดีอาญาไอ้ตามกฎหมายนิคมแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังมีกฎหมายป่าไม้เห็นบอกโทษหนัก ป่าไปถึง10 ปีหรือเปล่าสมมุติว่ามีการทำผิดนะคดีนี้ไม่จบครับยาวใหญ่ นะก็เป็นเรื่องของคุณเจนนี่ว่าเขามีทนายเกิดผลแล้ว นะครับก็จะต้องไปดูว่าจะสู้ต่อหรือพอแค่นี้ นะครับแต่คดีบุกรุกป่าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเพื่อนผมเองนี่แหละ นะครับเป็นนักธุรกิจ นะเป็นเจ้าของโรงแรมทางภาคใต้นะเพื่อนผมเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเลย เขาก็มาเล่าให้ผมฟังมาปรึกษาผมเนี่ยก็แบบนี้แหละ นะไปซื้อที่ซื้ออะไรต่างๆเนี่ย นะในเขตที่มันเจริญเจริญแล้วเนี่ย นะแถวกระบี่แถวอะไรพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปขายต่อ นะ โดนทุกทอดครับไม่ว่าจะซื้อมาคนแรกคนที่2คนที่8คนที่10ถูกดำเนินคดีหมดแล้วไปถึงศาลศาลท่านบอกรับสารภาพเพื่อสู้ไปติดคุกจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้จะอ้างว่าขาดเจตนาก็ไม่ได้เพราะเวลาคุณซื้อที่ซื้อทาง คุณต้องตรวจสอบดูมีเอกสารสิทธิ์ไหมมีโฉนดไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณไม่ตรวจสอบแล้วคุณอ้างว่าอะไรเนี่ยโอ้ยเขาซื้อต่อกันมาตั้ง7 งวด8 คน9 คนแล้วฟังไม่ขึ้นครับ ติดคุกอย่างเดียวคดีบุกรุกป่าแม้กระทั่ง นะเจ้าสัวที่ขายกาแฟ ไปซื้อที่อะไรอะสปก.หรือว่าที่ป่าสงวนบนเขาใหญ่ศาลก็จำคุกไปแล้วนะขนาดเจ้าสัวนะ เพื่อนของเจ้าของพรรคการเมืองพรรคใหญ่ ที่สนิทกับฮุนเซนนะ แล้วก็โดนจำคุกไปอะไปดูนะจะอ้างไม่รู้ไม่ได้สุจริตโอ้โหผมซื้อต่อเข้ามาต้องเป็น10 ทอดแล้วฟังไม่ขึ้นครับไม่รอดครับ ไม่รอดนะครับ การจะไปยุ่งเกี่ยวกับที่ที่เป็นของหลวงที่ของแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปก.นะการนิคมนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย ป่าสงวนป่าไม้เขตอุทยานพปท.5ไม่รอดครับอ้างไม่รู้ไม่ได้ครับอ้างซื้อต่อเข้ามาอ้างว่าข้างๆเขาก็ทำผมก็ทำบ้างข้างๆมีรีสอร์ทผมก็ทำตามผมไม่โง่หรอกครับ คำพวกนี้ใช้ไม่ได้ในศาลนะแต่ถ้าใช้แบบ ทางโซเชียลได้ ผมไม่โง่หรอกครับ ที่จะไปบุกรุกป่าที่จะไปทำอะไรผิดกฎหมายผมไม่โง่หรอกครับอันนี้ใช้ไม่ได้ในศาลเพราะเวลาศาลเนี่ย เขาพิจารณาคดีเขาไม่ได้ดูว่าคุณโง่หรือฉลาดเขาดูว่า ดูแล้วเนี่ย น่าจะดูจากพฤติการเนี่ยน่าจะรู้หรือไม่รู้ เพราะการจะซื้อที่ซื้อทางมันต้องมีโฉนดไม่มีโฉนดจะไปซื้อทำไมล่ะแสดงว่าคุณรู้อยู่แก่ใจคุณยอมรับความเสี่ยง นะครับอันนี้คือการให้ความรู้ นะครับเวลาไปขึ้นศาลอย่าบอกนะครับผมไม่โง่หรอกครับ ผมเป็นข้าราชการ ผมเป็นนั่นเป็นนี่ผมเป็นนักธุรกิจผมจบปริญญาเอกอะไรผมเป็นเจ้าของกิจการผมไม่โง่หรอกครับ ไม่ได้ฟังไม่ขึ้นศาลจะมองว่า นะวินยูชนบุคคลทั่วไปจะซื้อที่ดินก็ต้องรู้ว่ามีโฉนดหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบแนวเขตมีหลักเขตไหมล่ะไม่มีหรอกมันเป็นเขตป่าไม้อย่างเงี้ยเขตสปกเงี้ยพปท.5เงี้ยสปกเงี้ยมันที่ดินมันเป็นของใครของหลวง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ที่ได้จากคดีของคุณจอนนี่ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณจอนนี่มากทำให้พี่น้องประชาชนตาสว่างจะได้รู้ว่าอ๋อ การลงทุนมีความเสี่ยงจุกรู การลงทุนมีความเสี่ยงจุกรู